ปิ่นอนงค์เวอร์ชั่นช่องสาม บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งละครในอดีตสำหรับละครเรื่องปิ่นอนงค์โดยล่าสุดทางช่องสามนั้นได้มีการนำมาแสดงใหม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังมีกระแสข่าวออกมาวันก่อนว่าค่ายลูกของกันตนา โดยผู้จัดสตางค์จับผลงานสร้างชื่อเสียงของค่ายตัวเองอย่างปิ่นอนงค์ที่เคยทำป้อนช่องเจ็ดโดยนำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพิชยามาสร้างใหม่ป้อนให้ช่องสามและวางตัวพิมพ์ปราณิดารับบทเป็นปิ่นอนงค์ประกบคู่กับเต้ยพงศกรรวมด้วยโยเกิร์ตณัฐชาและล่าสุดมีการปล่อยภาพ fitting ละครออกมาให้ชมกันแล้วค่ะโดยจากภาพนั้นแฟนๆหลายคนยกนิ้วให้กับมาดใหม่ของหนุ่มเต้ยที่เต็มไปด้วยหนวดเครารุงรังซึ่งมาในมาดโหดไม่แพ้หนุ่มเวียร์เวอร์ชั่นที่แล้วเลยทีเดียวค่ะ